ไปไหนกันเนี่ย โอ้ ฝุ่นตลบเลย มาสตันมากับเราเร็ว เราโดนเล่นแล้วเกิดอะไรขึ้นไว้อธิบายทีหลังมากับฉันก่อนจากนั้นค่อยว่ากันเรื่องคนที่แกตามหาไป Red Dead Redemption เล่นไปพากไปแปลไปโดยลุงพี ฉันให้พวกเรารอไว้อยู่แล้วไปที่เอสเคเลล่าไป โอเคไปครับ vamos สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีครั้งใน Red Dead Redemption ครับลุงพีเล่นด้วยไปด้วยพากไปด้วยครับผมรีบไปไหนเดซานต้าพวกกบฏมันยึดป้อมร้างอีกฟากของนูโบพาราโซพวกมันเยอะมากสถานที่เรียกว่าตะเกมาดาเราจะปล่อยให้มันยึดที่นั่นไม่ได้ผู้พันมอบหมายนี้เป็นภารกิจสำคัญเลยนะ และภารกิจที่ว่าคือฆ่าให้หมด ว่าแล้วเชียว ทิ้งม้าไว้นี่แหละมากับฉัน จะให้ขี่ทำไมวะ สุดท้ายก็นั่งเหมือนเดิม แล้วเขาจะรู้ไหมว่าครั้งที่เราไปช่วยไอ้ไอ้เรเยสนี่เหรอ เราไปช่วยเขาจะรู้ไหมว่าคือเราเนี่ยเอาละนั่งหน้า shotgun กัปตันเอสเปโนซาและคนของเขาอยู่ที่นั่นแล้วเราต้องรีบไปหาเขาก่อนที่เขาจะทำอะไรโง่ๆเออ มีบทพูดไหมครับแต่ skip นะ ไม่มีผม skip นะนับถอยหลังห้าสี่ สาม สองหนึ่งโอเค thank you ครับผมครับ It's been pleasure and honor to talk with you. Nice ride. เขาไม่รู้ใช่ไหมที่เดียวกันมั้ยเนี่ยในที่เดียวกัน มาสตันตื่นเร็วเราใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้วไหนวะอ๋ออยู่นู่นใช่ไหมอืม เออ ระวังตัวไว้นะบางอย่างไม่ชอบมาพากล เออ stay alert เฮ้ยโอ้ยกับดักเว้ยคุ้มกันเราด้วยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันจำไม่ได้เลยเหรอว่าเราเออเอออืมมันก็เห็นว่าเราอยู่กับพวกทหารพวกนี้มันก็ยิงหมดละ บายข้างหลัง เออเออเออเฮ้ยเอ้ยกระสุนหมดเปลี่ยนปืน ดูซิว่าไอ้เจ้าเอสปิโนซามันทำอะไรไว้ ใช่กัปตันที่มึนๆที่เตโซโรอาซูลเขาเป็นคนนำการโจมตีครั้งนี้เหรอเขาเหรอเอสปิโนซานำอะไรได้ที่ไหนเอาผมคิดว่าคุณยศเดียวกันซะอีกเจ้านั่นมันก็แค่หมาที่เลี้ยงไว้ปล่อยให้เล่นบ้างก็แค่นั้นฉันต่างหากที่เป็นคนนำที่นี่ โอเค ว่าไงว่างั้นอ่ะคนละที่ตอนแรกก็นึกว่าที่เดียวที่เดิมที่ที่เราไปช่วย มาครับที่แคมป์ เอาละลงตามฉันมาเราจะทิ้งเกวียนไว้ที่นี่ โอ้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  นำเลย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  แล้วไอ้คนที่จะมาช่วยเราอยู่ที่ไหนกันวะฮะเราจะตายกันหมดอยู่แล้ว พวกกบฏมันฆ่าเราซะเรียบแกควรจะจัดการพวกนั้นก่อนที่มันจะมาเล่นเรา และก็ระวังน้ำเสียงของแกด้วยมาสั่นมาเร็วช่างหวยโง่นี่หุบปากไปซะไอ้เจ้าเด็กข้างไข่เจ้าอเมริกันหยิบ sniper ที่อยู่ตรงนั้น เรามีงานที่ต้องทำ อ่ะไปอ่ะอ่ะยังไงวะเนี่ยมา เราเอา sniper แล้วยิงตรงนี้เลยโอเค โอ้ยได้ sniper ของจริงแล้ว วู้ฮู้ เอาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ เอ้ยได้ sniper แล้วเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยมันมันมันเอ้ยยิงขายิงขา เออ ไอ้ เอ้ยหัวไปสิ โอ้ยโอ้ยไม่โดนไม่โดน เออเรียบร้อยหมดเคลียร์ น่าจะหมดแล้วล่ะตามฉันมา พวกคนพวกนี้ต้องการความช่วยเหลือ Defend the blockade ไปไปไป vamos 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 เฮ้ยระเบิดระเบิด มา อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่เอ้ยเอาไปโดน เอ้ยเอาสิ มามามาเอ้ยเอาสิ เอาสิเรเยสมันจะรู้ไหมเนี่ยว่าฉันมาช่วยเออก็พวกมันเนี่ย มีไหมมีไหม ไหน ชุบปาปี้อะไร ฮะฮะหมู่ยานโย ไอ้ยะ ไอ้ยะ มีบ้างเดินหนึ่งคน ไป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  ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า อยู่ไหนอยู่นี่เราอยู่นี่ นี่โอเคเคลียร์ หมดแล้วครับ Adelante ไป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  ไป Spring Rifle เอานี่แหละ ไปครับไปครับ บุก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  จัดการ Rebel พวกกบฏ เออ เอ้ย หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี มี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  reload นานเว้ย Springfield บ้านเนี่ย เออ รอผมก่อนรอผมก่อนไอ้บ้ากดดันแล้วเกินผมกลัวแพ้ Move the army to the ruins. Reloading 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 ไปไปโอ้โหเต็มเลยอยู่ไหนเออ เออ เอ้ย เอ้ยโอเค ไม่ไหว อย่าเพิ่งล่วง อย่าเพิ่งล่วง อย่าเพิ่งล่วงไม่โดนเลยเหรอไม่ล่วงโอ้โหโอ้โห ไม่โดนเลย เร็ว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  Vamos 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 โอเค go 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 อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งแขบอย่าเพิ่งแขบตา ไอ้ไรเหลาเราโอ้ยผมชอบไมโลไอ้ไรไมโล แบบเปลือ รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อน รอก่อน รู้จักคำว่ารอไหมรู้จักคำว่ารอไหม reload เอง โอเค เออ gotcha เคลียร์โอ้ยเหนื่อย ขอโทษนะขอรุดนะครับขอบคุณครับ ไป เขาน่าจะบอกว่าไปข้างหน้านี่แหละ ระหว่างทางเดินนำพวกเขาก่อน แล้วก็รูท โอ้เต็มเลยข้างหน้านี่ โอ้ยเพิ่งรีบเซตัวเอง หกร้อยแล้วหกร้อยแล้วอีกสี่ร้อยได้ บัง เฮ้ยพวก rebel อีกแล้ว เออพวกจากวัดเอ็มไพร์มานี่แล้วสักพักจะมีดาร์ธเวเดอร์มาอย่าบังอย่าบังอย่าบัง อย่าบัง Reloading สี่นัดสี่นัด หนึ่งพันเมื่อไหร่จะหนึ่งพันเมื่อไหร่จะหนึ่งพัน เออเออเมื่อไหร่จะหนึ่งพัน มีไหม เอ้ยโอเคไป เดินไปเดินไป ไป loot เอาดาบหน้า มือไป loot เอาดาบหน้า โอเค loot ใช้ repeater ได้วะ ถ้ามันจะเยอะขนาดนี้ฮะสวัสดีครับ <laughs> อย่าเพิ่งจะขัดใจผมนะครับ ผมขอรู้นะ ตังหนึ่งพันอยู่ใกล้แค่เอื้อมนี้เองอะ เอาละ มีไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ซ้ายเหรอครับ ซ้ายซ้ายเหรอครับขวาเหรอครับ ขวาเหรอครับขวาเหรอครับ ขวาเอ้ยจะตายจะตายอ่าอ่าอ่า อ่าโอเค รอก่อน โอ้ยไม่มียาเว้ย แกรู้จักเวสลิเคนมา ยาชูกำลังเออเออเอ้ย แตกไปสิ ขวาก็มี เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไปกินเน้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 นค่ะ แล้วชุบปะเป้ Let's go let's go let's go let's go วู้ฮู้ โอ้ย เยอะเลย เออไอตัวนี้อยู่ไหนโอ้ยหลบอยู่นี่หลบอยู่นี่สวัสดีครับตายแล้ว Vamos ไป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  โอ้ ไปไปไป ไปไป ชุบปั๊ปปี้ชุบปั๊ปปี้ อย่าบังอย่าบังทหารอย่าบังไปไปไป วิ่งไปเลยโอ้โหอย่างเยอะเลยโอ้ย indicator โชว์มาพรึบเลยโอ้โห เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอเค reloading เยอะๆแบบนี้ผมชอบ เอ้ยเอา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  เอา เน้นเน้น ขอบคุณครับมาจริงๆครับ ได้ยินกับเขาสักที ไปไปไป เคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่ ถ้าไม่มีผมพวกคุณแตกแล้วเดี๋ยวจบภารกิจเนี่ยรู้ได้ควับนะคอยดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเอ้ย เออเอ้ยอืม ชัยชนะเป็นของเราแล้วไปเลย ไปไปไป มีดิซันต้าอ่ะนี่ไงมาแล้วครับ ตัวเกมตัวเกมาลามาตัวเกมาดา ทำไมคุณคุณที่นี่ ไม่สนเว้ยไม่สนไม่สนฉันหิวอยู่ เฮ้ยเพื่อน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 ว่าไงว่าไงนี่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 ฮะนักข่าวอย่างนายเนี่ยควรได้รับผู้หญิงแหลมๆแล้วก็ไวน์ขวดหนึ่งนะถือว่าเป็นสิ่งที่ชายทุกคนควรได้รับ ผมต้องการข้อมูลนะเดซานต้า ดื่มด่ำก่อน <laughs> ให้คนของฉันทำธุระที่นี่ให้เสร็จเดี๋ยวเราค่อยว่ากันที่เอสคาเลรา งั้นครั้งหน้าที่เราได้เจอกันผมต้องได้คำตอบนะ กัปตัน <laughs> ไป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 ดื่มดื่มให้เมาไปเลยหาผู้หญิงด้วยใช้ชีวิตให้เต็มที่ <laughs> บ้ามาเล่นลิ้นเมื่อกี้มันยิงประชาชนเป็นว่าเล่นเลย โอเคเรียบร้อย โอ้ยใกล้แค่เอื้อมแล้วหนึ่งพันเอาละรูท quest อยู่นี้เลยปะเนี่ย ทำ quest อยู่นี้ได้รับเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย excuse me excuse me โอ้โหผมไม่เก็บหรอกศพนั้นน่ะ ไม่เก็บหรอก ไม่เก็บก็ได้ไหนที่ต่อไป โอ้นี่เหมือนเดิมซานต้าตรงนู้น ไป ลงจากเขาตรงนี้แหละวู้ฮู้ let's go แล้วตรงนี้สร้างไม่ได้เหรอ save ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยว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 เมกซิกันซีซ่ามามาสาวสาวถือว่าช่วยชาติเลยนะนี่เธอมันแค่อีกตัวอย่าเล่นตัวหน่อยเลยได้โปรดอย่าใช้กำลังกับฉันเลยค่ะแหมที่รักไม่มีใครใช้กำลังกับเธอหรอกนะแค่อยากให้เธอได้เจอกับผู้ชายที่ช่วยครอบครัวเธอไงนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยกัปตันเดซานต้า แกเพิ่งมาใหม่ ไม่ใช่เรื่องของแกหรอก เดี๋ยวนี้ใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือแล้วเหรอจะใช่หรือไม่ก็ไม่ใช่เรื่องของแก ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเจ้าเดซานต้าได้ผู้หญิงมาใช่ไหมโอ้ยแม่สาวน้อยมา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 ไปแอบอยู่ที่ไหนมาเนี่ยมามาแม่สาวน้อยอย่างชอบเลย <laughs> สองสาวผู้รักชาตินี้พร้อมปฏิบัติท่านแล้วครับผู้พันเยี่ยมไปเลยฉันรักคนที่รักชาติเออเฮ้มาสตันพร้อมที่จะบวกหรือยังอย่างน้อยเราจะได้ทำให้แกรักชาติด้วย หวังว่างั้น ได้ข่าวเรื่องที่ผมต้องการไหมอ่าใช่เรื่องนั้นได้ยินว่าพวกมันอยู่กับเรเยสว่าจะคุยเรื่องนี้อยู่พอดีแต่เดซันต้าบอกเจ้ากันสิว่าฉันต้องการอะไรก่อนเออเออคือท่านผู้พันอยากให้แกคุ้มกันรถไฟไปที่ที่กบฏอยู่น่ะงานนี้อันตรายมากหากสำเร็จก็จะถือว่าโอ้เฮ้ยมานี่ เป็นคนรักชาติว่าแกได้รับใช้เม็กซิโกอย่างเต็มที่จากผู้ที่คิดจะมาทำลายประเทศชาติยังไงและจะให้ผมเท่าไหร่ ประมาณ สองหมื่น เปโซ และตำแหน่งข้อมูลที่อยู่ของฮาเวียร์ เอสเคล่า ได้เลย เม็กซิโกรักนายนะคุณมาสตัน แสดงความรักได้แปลกดีเหมือนกันนะ เออ โอ้ยน่าเกลียด ไปกันไปกันเถอะเจ้ากันมาด้วยกัน ไปนั่งด้วยอะไรกันวะเนี่ยนึกว่าจะยิงกันที่นี่ซะละ พวกผู้หญิงพวกนั้นเห็นใจจริงๆเดี๋ยวฉันกลับมาช่วยนะ นั่งกับกัปตันไปชุปโรซา skip เลย ไม่มีอะไรให้คุยหรอก เรา cutscene เน้นๆไม่ใช่อะไร เจ้ากันฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โอ้โทษทีหลับเพลิน มันดูเงียบไปหรือเปล่าเนี่ย จะไปรู้เหรอคุณต้องบอกผมสิ เรายังไม่ได้เจอพวกกบฏเลยถ้างั้นก็ดีหรือไม่ดีล่ะ อืม นั่นสิ ไม่มีแม้กระทั่งกบฏเอ้ยระเบิดอีกแล้ว พวกกบฏ พวก พวกกบฏพวกกบฏพวก พวกกบฏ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 เฮ้อเฮ้อเฮ้อไอ้บ้า โอ้ย มาแล้วมาเลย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 เฮ้อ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 อืมอืมอืม กระสุนจะไม่มีอีกแล้ว หมดตลอด ไปเร็วเร็วรถไฟอยู่นู่น น่าจะหมดแล้วล่ะ เยี่ยมไปเลยเพื่อน คือป๊อปปี้มูยันโยแล้วหมามันตามตามมาทำไมเนี่ย ไรวิดขับชันไปเรื่อยๆ เกือบไปแล้วไหมล่ะไม่รู้เหมือนกันนะฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เรากำลังคุ้มกันรถไฟที่ผ่านทางไปที่พวกกบฏอยู่ไม่แปลกที่จะโดนพวกมันเล่นน่ะ นี่คนขับแกอยู่หน่วยไหนทำงานให้กับใคร ผมเพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับ และนี่ก็คือภารกิจแรกของพวกเราเลยอ่ะก็ว่าทำไมไม่เคยเห็นคนพวกนี้มาก่อนพวกมันเพิ่งมาประจำการที่เอสคาเลล่าคนลือกันให้แซดว่าพวกกบฏวางแผนโจมตีครั้งใหญ่ถ้าของพวกนี้สำคัญนักทำไมเขาส่งคนมาให้เราน้อยจังเลยถามผมทำไมคุณเป็นกัปตันนะผมคิดว่าคุณไม่กลัวซะอีกถึงจะกลัวแต่ก็ไม่ได้ไม่มีสมองนะ เออนั่นสิ ฉันว่ามีอะไรแปลกไป ฉันสัมผัสได้ผมว่าคุณไปฉี่เถอะไม่ก็ไปขี้ผู้พันบอกกับฉันว่าเดอะซานต้าชมฉันกับสิ่งที่ฉันทำในเตอร์เกมาดาเฮ้ยผมมันอีกแล้วอยู่ข้างบนนั่น เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ย นั่นรถไฟเราใช่ไหมใช่ดูเหมือนว่าจะมาตรงเวลาพอดีอย่างน้อยก็มีโชคดีกับเขาบ้างเห็นด้วย ถึงแม้จะเริ่มต้นมาไม่ดี โดนวางระเบิดอารมณ์เหมือนไอรอนแมนภาคแรก แกยิงปืนเก่งนะเจ้ากันบอกฉันหน่อยสิแกจะใช้อาวุธอะไรนะ หมายความว่ายังไงไม่เอานะเพื่อนกระเป๋าสะพายเต็มไปด้วยปืนอันไหนที่แกจะหยิบมาต่อกรกับศัตรูล่ะเราใกล้ถึงชูเปอร์โรซ่าแล้ว ฉันยังรู้สึกไม่ดีอยู่เลยบอกฉันทีทำไมแกถึงมาช่วยมันสัญญาอะไรกับแกไว้ สองหมื่นเปโซและฮาเวียเอสเคล่า นั่นก็เอาเรื่องอยู่นะ แล้วคุณรู้ว่าเอสเคล่าอยู่ไหนไหมล่ะ แกคิดว่าฉันจะบอกแกก่อนที่แกทำงานเสร็จอย่างนั้นเหรอฮะคิดว่าฉันโง่ขนาดนั้นเลย ผมก็ไม่อยากให้คุณเชื่อใจผมเหมือนกันนะ แกต้องเข้าใจนะว่าทำไมเราถึงระแวงแกนะพวกศาลเตี้ยจากอเมริกันมักช่วยพวกกบฏ มันแปลกที่แกมาช่วยฝั่งกองทัพของเรานี่นะสิ ผมไม่ได้ทำงานให้พวกคุณ จะให้ผมบอกสักกี่ครั้งกัน แล้วแต่แกจะคิดเจ้ากัน เรียกว่ายื่นหมูยื่นแมวแล้วกัน แต่ผมไม่ได้ทั้งหมูทั้งแมวเลยด้วยซ้ำนะอับราฮัมเรเยสพยายามที่จะเกณฑ์พวกเมกันสู้เคียงข้างมัน โดยการหลอกคนเข้าไปทั่ว สัญญาว่าจะให้ผู้หญิงบ้างละ เงินบ้างละ แน่นอนแกโผล่มา เงินและโอกาสที่มาทำให้แกพัวพันกับสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องของแก พวกเมกันจะปฏิเสธได้อย่างไร อืม แลนดอนริกเก็ตหายไปเลยนะ ถึงแล้วในที่สุดเฮ้ย ไปกัน นะครับ โซโล่กัปตัน เออแลนดอนหายไปเลยอะ เราโซโล่ฉายเดี่ยวมาตลอดแล้วนะเนี่ย แลนดอนไม่มาช่วยเลยเหรอแลนดอน อืม กริบเลย ไรวีแววเฮ้ย ผมสัมผัสได้ถึง minigun ได้ใช้แล้ว อังคือโน้ต อืม พวกกบฏมันคงมาเยอะอีกแน่แน่ทหารเกณฑ์ของเราคงไม่รอดหรอก ฉันอยากให้แกคุมปืนกลนั่นซะ ผมไม่ใช่ทหารของคุณนะกัปตัน อย่าพูดมากเจ้ากัน ทำตามที่ฉันบอกเร็ว ไป เฮ้ย เฮ้ยพระเอกโดนหลอกใช้เรื่อยๆปะเนี่ย เร็วๆโอเคครับโอ้โห ไปคุมปืนนั่นซะ ฉันยังไม่อยากตายอ่ะ เฮ้ย ฉันหวังว่าแกคงใช้ปืนนั่นเป็นนะจะไปยากอะไร ก็แค่เล็งแล้วยิง บ้าเอ้ย เราจะตายกันหมด ไม่ต้องห่วงกัปตัน ผมเคยใช้มาก่อนนะผมมันนักฆ่าเลือดเย็น ส่วนคุณก็ไอ้บ้าขี้กังวลใช่ไหมล่ะ เราถูกซุ่มโจมตี แล้วคนของเราที่มาใหม่นี้ส่วนใหญ่ก็เลือกโดยเดซันต้าที่เขาเกลียดทั้งนั้น ไม่แปลกที่ฉันจะกังวล ก็นะ ผมก็ไม่คิดว่าจะเจอคนที่กระต่ายตื่นตูมง่ายขนาดนี้ด้วยตัวเองเหมือนกัน เออ เอามา จะมาตรงไหนโผล่มาเลย พร้อม อยากยิงแล้ว กระสุนไม่มีวันหมด ไม่มีวันฮีทด้วยถูกไหม ผมพร้อมที่จะยิง อยู่ตรงนั้น พวกกบฏอยู่นั่น โอเค เฮ้ย เฮ้ย มา วู้ฮู้ วู้ฮู้ มามา ใครกันแน่ที่ตื่นตูมน่ะต้องมีคนไปบอกมันแน่ว่าเรามีของ หวังว่าพวกเขาจะให้เอสเคล่าหลังจากที่จบศึกนี้นะ ผมบอกคุณไว้เลย คอยห่วงเรื่องนั้นทีหลัง จัดการพวกนี้ให้หมดก่อน อย่าให้มันยุ่งกับเครื่องยนต์ ถ้ามันทำลายเครื่องยนต์ได้ เราจบเฮแน่ๆไม่ต้องห่วง อู้หู เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันยุ่งกับเครื่องยนต์นะมา ถ้าเกิดมันโกหกฉันมันหลอกลวงฉันฉันจะหันปืนนี้กระบอกนี้ใส่พวกเดียวกันเนี่ยแหละ อะไรอะไร อะไร เออเออเอออย่าโอ้ยมันยิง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 เครื่องยนต์มันยิงเครื่องยนต์ เออเออ เออโอ้ยโอ้ย โอ้ย เออ เออเฮ้ยเรียบร้อย สักพักเดี๋ยวปืนพังใช้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องใช้ปืนธรรมดา เราใกล้ถึงเมืองพวกมันอยู่กันเต็มเลยเฮ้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 ย ยิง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 อยู่ในเมืองอยู่ในเมืองซ่อนอยู่นี่เหรอซ่อนอยู่นี่เหรอโอ้โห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  ไปไหน เออเออโอ้ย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 เจ็บ สายมือ ไหนวะ ภูเขาบาง ภูเขามันบางรีบไปไหน เรียบร้อยอู้ โอ้ยมันยิงมันยิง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 เครื่องยนต์ยิงเครื่องยนต์ยิงเครื่องยนต์ยิงเครื่องยนต์เลย เออ โอ้ยทำไมไม่โอ้โหรอดได้ไงเนี่ยฮะเออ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  เออ หัวหลุดหัวหลุดหัวหลุด ไม่ใช่แค่หัวหมวกก็เช่นกัน โอ้โหมันกระโดดมาเลย เออนักกระโดดนักกระโดดหลังเราหลังเราเราเต็มเลย ทหารหายไปหมดโอ้โหมันขึ้นมาเลยมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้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 นมาเลย โอ้มันขึ้นมาเลยมันขึ้นมาเลย โอ้ยมันพยายามจะขึ้นมาจากข้างหลังอ่ะ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับมีตายอยู่เออเอ้ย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 เครื่องยนต์เนียนแล้วครับเนียนเลยนะครับ เนียนเลยนะครับเนียนเลยเนียนเลย ไอ้ข้างหลังนี่มันอยู่ไหนวะเนี่ยปล่อยมันไม่สนใจ เออเออเนียนเลยนะครับเนียนเลยนะครับเฮ้ยเครื่องยนต์จะพังแล้ว ข้างหลังนี่อยู่ไหนวะเนี่ย มันซ่อนอยู่ไหนวะ ไม่เห็นหัวมันเลย เออโอเคตายที หมด โอ้ย พังพังพัง พังก่อนถึง โอ้ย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 ระเบิดมันระเบิด อ้าวไม่เป็นไร แล้วไป โอ้โหเหลือกัปตันกับผมสองสามคน คนขับหนึ่งคน เฮ้ย เฮ้ย ฉันคิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะเพราะไปไหนไม่ได้ไกลแล้วเพราะแคมป์ของเราอยู่ตรงเขานั่นเห็นเปล่าเมื่อกี้ระห่ำมากเลยแกทำได้ดีมากเพื่อนดีจริงๆไม่ว่าอะไรที่อลันเดสัญญาไว้แกสมควรได้รับผมไม่คิดว่าเดซันต้าจะคิดว่าเรารอดกลับไปหรอกนะแกอยากฆ่ามันหรือให้ฉันฆ่าเหรอไว้ก่อนนะจนกว่าผมจะเจอเอสเคล่าเขายังมีค่ากับผมอยู่ เออ พวกนั้นมันรู้อยู่แล้วว่าเราต้องตายอยู่ดีถ้าเกิดว่าเจอบุกอะไรแบบนี้ส่งเรามาฆ่าชัดๆเดี๋ยวแกโดนแน่ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วแล้วนี่แคมป์โอเค พวกเราใช่ไหม สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แหมยิ้มเลยนะ จัดการให้หมดเลยอ่ะยิ้มเลยนะ สบายเลยสิ ไปลง ถึงแล้วขอบคุณพระเจ้าเราโชคดีที่รอดมาได้ ไปข้างในแคมป์นะ คุณมาสตัน ขอบคุณสำหรับความพยายามครั้งนี้ถือว่าลุล่วงไปด้วยดีอย่างน้อยคนของคุณก็ยังรอดอยู่นะผมไม่คิดว่าจะรอดเหมือนกันชีวิตผมฝันว่าจะตายอย่างมีเกียรตินะ ไปกันเถอะทุกคน เราต้องรีบไปจัดการพวกมันโดยด่วนเลย แล้วเราจะปล่อยให้พวกกบฏนี่ชนะไม่ได้ โอ้ ป่าดงกระสุนมาแทบตายเจ็ดสิบดอล อีกสองร้อยก็จะ หนึ่งพัน แล้วโอ้ยเดินซาต้ารัวๆเฮ้ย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 หมาหมาหมาเฮ้ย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 โอ้โหหมาหมาเอาเอาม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 าโอเคมา จะได้เอาไปเออมาไปไหนหมามาดิไปไหนกลับมากลับมาดิโอ้ไม่แน่จริงนี่ว่า เออดีเลยมา มาให้ฉันทำหนังพวกแกไปขาย หนึ่งพันอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วลุงพีกับ Red Dead Redemption ของตัวขอตัวลาไปก่อนครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างๆนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยถ้าเกิดว่าลุงพีพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยนะครับเพราะเล่นเหมือนสมัยก่อนเลยครับ แล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปกับ Red Dead Redemption นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับมาเซฟที่นี่ได้ไหม
Golden trinkets, mobile phone, expensive shoes, you can get your own. She's gonna love you. Yeah, I'm gonna love you.